สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนขาดน้ำกับทุเรียน ทุเรียนน้ำเยอะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับตอนเช้าตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตอนเช้าเมื่อคืนเมื่อวานตอนเย็นฝนตกตั้งแต่ ตั้งแต่สามโมงสามโมงกว่าๆนะครับฝนตกเมื่อวาน แล้วตกทั้งคืนเมื่อคืนตอนเช้ามาทุทุเรียนต้นนี้นะครับ ทุเรียนต้นนี้น้ำเยอะไปนะครับ ดูใบ สังเกตง่ายๆครับ ถ้าทุเรียนน้ำเยอะตอนเช้าใบเขาจะไม่ตั้งแบบนี้นะครับ ใบเขาจะตกหมดเลยเนี่ยชุดนี้ <coughs> ดูครับใบจะตกหมดเลยตรงเนี้ยใบตกหมดเลยใบห้อยหมดเลย แต่ถ้าว่าต้นที่ว่าน้ำต้นเนี้ยเหมือนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ได้พอดีนะครับ ถ้าต้นนี้น้ำได้ใบก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ใบก็จะชี้ตั้งเกือบจะขนานกับพื้นเลยนะครับ แต่ถ้าต้นนี้นะครับต้นนี้ไม่ชี้เลยครับ ต้นนี้ ต้นนี้ตกกับเนี่ยห้อยใบห้อยหมดแล้วน้ำมันแฉะเกินไปนะครับที่โคน <coughs> ทุเรียนพวกนี้ผมเพาะไว้ลงเข่งว่าจะเอาไปลงที่ที่แปลงนะครับ ที่แปลงที่จังหวัดสุพรรณนะครับ เป็นเป็นทดลองปลูกไปก่อนนะครับ ชุดนี้ว่าสุพรรณปลูกได้ไหมเพราะว่าที่สุพรรณผมเพิ่งซื้อที่เพิ่งซื้อที่ไปว่าจะลองปลูกทุเรียนดูนะครับ แต่คนแถวนั้นเขาบอกเขาปลูกไม่ได้นะครับ ผมลองดูอยากลองดูอะไรมันเลี้ยงไว้ในเข่งก่อนนะครับ เดี๋ยวรอโตเต็มที่สมบูรณ์เต็มที่เดี๋ยวค่อยเอาไปลงนะครับเตรียมที่นู่นก็เตรียมดินนะครับที่สุพรรณเตรียมดินปรับพื้นนะครับ ปรับสภาพดินเพราะดินเป็นดินทุ่งนาเก่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ปรับพื้นยกโคกอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอทุเรียนไปลง อันนี้ก็เพาะไว้ <coughs> ในตะกร้าก่อน ตอนเพาะตอนเพาะน่าจะใส่ขุยมะพร้าวเยอะไปหน่อยใส่ขุยพอไอ้ใส่มะพร้าวสับเยอะไปหน่อยใส่มะพร้าวสับเยอะไปหน่อยมันค่อนข้างจะอมน้ำเยอะนะต้องใส่น้อยหน่อยไอ้ชุดเนี้ยชุดนี้จะใส่น้อยหน่อยอันนี้ก็จะใส่ใส่น้อยหน่อยแต่โรยหน้าดินนะครับชุดนี้ใส่น้อยแต่โรยหน้าดินโรยหน้าปิดกลุ่มไว้ครับ อันนี้ผสมไปเลยครับต้นนี้ ก็เลยค่อนข้างจะอมน้ำเยอะหน่อยต้นนี้ แต่ก็แตกยอดนะครับเนี่ยลองดูยอดอีกที เริ่มแตกยอดแล้วครับต้นนี้ โอเค เดี๋ยวอัปเดตให้ดูทีหลังนะครับ วันนี้ให้ดูเท่านี้ก่อนว่าทุเรียนน้ำเยอะเป็นแบบไหน ต้องรีบแก้นะครับ แบบนี้ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้นานนะเดี๋ยวก็จะเป็นรากเน่าโคนเน่านะครับ เป็นไฟทอปเทอร่าเข้านะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม